เอานี้มาลองดู ข้อนี้ อันนี้ก็ผิดเป็นเซตเหมือนกันเลยนะคะหกสิบห้าหกสิบหกไหนดูซิ อันนี้ดูออกไหมหกสิบห้าเนี่ย ตอนเนี้ยเอาความรู้ตอนนี้ของเราเนี่ยพอย้อนกลับมาดูการบ้านที่เราส่งครูมาตอนนั้นน่ะ ดูออกไหมว่าเขาทดสอบอะไรเราอยู่ ทดสอบอะไรคะ
มี
สอบอะไร
ไวยากรณ์ครับ
ถูกต้องกิริยาตัวเดียวกันหมดเลยโคจังงี้นาดาเลย เราไม่ต้องใส่โคจังงี้จุดๆๆแล้วนะ ความรู้เราตอนนี้เรารู้แล้วโคจังงี้นาดาเขาให้นาดามาหมดเลย สิ่งที่เขาต้องการทดสอบเราคือไวยากรณ์นะคะโอเคเนาะ มาลองดูกันอ่านเลยนะนะคะ
ครับ ที่ บางงีเน่นมัง มังกาจินเทชิมกาฮานาอิซึมนิดา
망가진 침대가 침대
ชิมเด ชิม
침대
ซิม
침
ซิมเด
ชอช้างชิมชิไม่มีเสียงโซโซ
ชิม
ชิม
ชิมเท
침대 가
ได้ ชิมเดกาฮานาอิซึมนิดา
이가 있다
มีครับ
มีมีอะไรมี
มีเตียง
เตียงกี่อันคะ
หนึ่ง
มีเตียงหนึ่งอันเตียงที่ทำไม
ที่เสียครับ
เตียงที่เสียเตียงที่พังมีที่ไหน
ที่ห้องของฉันครับ
เก่งมากค่ะต่อมาค่ะ
จินันจู จินันจูกา จินึนเคนชานาจิมัน เชชินกูเอ อาดือรี โนนลอ วัตตากา คันฮูโร อีซังเฮชอตซึมนิดา
อันนี้เวลาอ่านเราเราแบ่งครึ่งอย่างนี้เองไม่ได้นะ เราจะแบ่งเป็นชินันจูกาจีเนนอย่างนี้ไม่ได้ กาจีเขาเป็นคำต้องเป็นชินันจูกาจีเนนจำไว้กาจีคือหนึ่งคำแบ่งตัดเขาไม่ได้นะคะนะ
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้มีตัวตัวสะกดด้วยนะ
ครับ
มันมันเป็นรูปอดีต 괜찮았지만นะคะอ่ะตรงไหน
ครับ
บ้างคะ
ตัดที่จิมานครับ
ที่จีมานนะคะ
นีอึน นีอึนหุได้ป่ะครับ
ได้ได้ได้เพราะข้างหน้าเป็นกริยานะคะ มันใส่แค่แกมมาโลอยู่ไม่เป็นไร แต่ว่าอือเนียนคูตัดได้เพราะมันติดกับกริยา เป็นไวยากรณ์ที่ติดกับกริยาอ่ะนะคะ
ครับ
มาลองกัน ท่อนที่หนึ่ง
โอเค
จำได้แล้วเนาะเก่งมาก 괜찮다ให้จำไว้ความหมายหลักของเขาคือโอเคใช้ได้ดีใบความหมายจะรวมไปถึงไม่มีปัญหาไม่เป็นไรได้เลยให้จำไว้แปลว่าดีโอเคใช้ได้ก็ได้นะขึ้นอยู่กับน้ำเสียง ถ้าเขาบอกว่า영화가
ครับ
괜찮아요อุ้ยหนังเรื่องนี้โอเคเลยนะถ้าเสียงขนาดนี้อาจจะถึงแบบดีสนุกเลยนะถ้าเขาบอกอ่า영화가 괜찮아요ก็หนังเรื่องนี้แบบก็โอเคอ่ะก็เฉยๆอะไรเงี้ยก็ไปฟังน้ำเสียงเอา
ครับ
โอเคเนาะ
ครับ
ฟัง
โอเค
ฟังที่ได้คำที่ได้ยินบ่อยนะ ถ้าเขาบอกว่าคนนี้เป็น 괜찮은 사람 เป็นคนที่โอเค เป็นคนที่ใช้ได้ อันนี้คำนี้ได้ยินบ่อย 괜찮은 사람 괜찮은 남자 เป็นผู้ชายผู้ชายที่ดีอะนะคะอ่ะมันยังโอเคอยู่ยังไม่มีปัญหา
ครับ
เมื่อไหร่คะ 지난주까지 까지แปลว่า
จนถึง
ถึงถึงเมื่อไหร่คะ
ถึงอาทิตย์ที่แล้วครับ
ถึงอาทิตย์ที่แล้วนะ คือจุดสิ้นสุดของเตียงเราที่ยังโอเคอยู่เนี่ย คืออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
แต่มีปัญหาอะไรคะ
แต่
อือนินฟู
หลังจาก
หลังจากที่ทำไมคะ
ที่
วัตตากาดาวัตตากาค่ะ
ไปมา
จริงๆ ดากาตัดได้นะ แต่ว่ามันเป็น grammar ระดับสามครูก็เลยไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นที่เราต้องตัดนะคะ จริงๆ อือรอก็ตัดได้ข้างหน้าเป็น
ครับ
grammar บอกวัตถุประสงค์ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ตัด เพราะว่าอือรอต้องรู้อยู่แล้วเข้ามากับคาดาอูดาตลอดนะคะ grammar ตรงนี้เราอาจจะไม่รู้จักนะ ดากานะคะ ตรงนี้ เป็น grammar ระดับสามแต่ตรงนี้เขาใช้รูปอดีตไปแล้วอัตออตตากา grammar ระดับสามเหมือนกันนะคะ grammar ระดับ TOPIK สามแต่สอนเกินๆไปก่อนก็ได้นะคะ ดากาถ้าเป็นรูปปัจจุบันนะ มันจะพูดถึงเหตุการณ์ที่หนึ่งเกิดขึ้น และยังไม่จบเลยนะ มีเหตุการณ์ที่สองเกิดแทรกขึ้นมา เช่น เรียนเรียนอยู่เพื่อนโทรมาอะไรเงี้ยนะคะ หรือเหตุการณ์ที่หนึ่งยังไม่จบเลย เปลี่ยนไปทำเหตุการณ์ที่สองอย่างนี้เรียกว่าดากานะคะนะส่วนถ้าอัตออตตากาคือเหตุการณ์ที่หนึ่งมันต้องจบก่อน แล้วมีเหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นมานะคะนะเช่นเราไปซื้อของแล้วก็ซื้อเสร็จแล้วนะกำลังเดินทางกลับบ้านอย่างเงี้ยนะคะอย่างนั้นจะอัดออตตากา แต่ไม่เป็นไรเอาเป็น concept คร่าวๆไว้แล้วกันเนาะนะคะ ถ้า grammar ไม่รู้ไม่ต้องไม่ต้องเสียดเครียดตอนทำข้อสอบนะ ยึดกริยาไว้ดีนะคะ
ครับ
ให้รู้ว่าเขามาเพื่อทำอะไรคะ
เพื่อเล่น
ใครมาเพื่อเล่นตัวบ่งชี้ประธาน
ลูกชายครับ
ชายใคร
ลูกชายของเพื่อน
เพื่อนใคร
ของฉัน
เพื่อนของฉันนะอ่ะลูกชายเพื่อนมาเพื่อเล่นต้องมาแล้วก็เล่นแล้วมาแล้วไปแล้ว มาเสร็จแล้วก็หลังจากที่เขาไปเขาต้องมาแล้วไปแล้วนะเขามาเล่นเสร็จแล้วนะ แล้วเขาก็ไป
ครับ
หลังจากนั้นเป็นไงคะอีซัง
ผิดปกติเพิ่มขึ้นครับ
นะคะ มันแปลกขึ้นเขาพูดถึงเตียงอยู่นะรู้อยู่นะประโยคข้างหน้าพูดถึงเตียงอยู่
ครับ
อ่ะมันแปลกมันผิดปกติไปนะคะอ่ะต่อมาค่ะ
그래서 침대를 바꾸려고 가구 점에
พากู
คา
ค่ะพากูสระอุ
คากูคากูจอเม
เอาใหม่ไม่ใช่
คา
ตรงนี้ไม่ใช่พากูพากูพากูเดียวกู
พากูเรียวโกคากูจอเมคาพัดซึมนิซึมนิดาเพื่อเปลี่ยนดังนั้น
ดัง นั้นเพื่อเปลี่ยนเก่งมากจุดประสงค์เพื่อเปลี่ยนอะไรคะ
ครับ เพื่อเปลี่ยนเตียงครับ
อะไรคะ อาอพัตตา
ครับ
ได้ไหมอาอพัตตา รูปอดีตของอาอโพดาอาอโพดาแปลว่าอะไร
เอาโพดา
อาอโพดาแปลว่า
ลอง
ลองถูกต้องค่ะ อันนี้รูปอดีตของเขาอาอพัตตานะคะ ก็จะแปลว่า
ครับ
ทำอะไรแล้ว นี่เป็นรูปอดีตเขา หรือแปลเป็นเคยก็ยังให้อยู่นะ
ครับ
เคยก็ยังให้อยู่นะคะ แต่ถ้าเคยจริงๆ ปกติเขาจะใช้แกมมาอือนีนจอกี้อิตา อันนี้แปลว่าเคยจริงๆ แต่ถามว่าลองแล้วกับเคยความหมายก็เหมือนกันแหละ ถ้าเขาใช้สองแกมมานี้ก็ถือว่าความหมายพอๆกันไม่เป็นไร หรือเอาแกมมารวมกันก็ได้นะ
ครับ
เคยลองแล้วก็ได้ ก็จะกลายเป็น อาอพนจอกี้อิตา จะแปลว่าเคยลองแล้วนะคะ โอเคเนาะ
ครับ
แกมมาที่ใช้ในการเล่าประสบการณ์นะคะนะ อาอพัตตาหรืออือนีนจอกกีตาใช้แทนกันได้ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาได้ลองแล้วลองทำอะไรคะ
ลองไปครับ
ที่ไหน
จะไปที่ ร้านเฟอร์นิเจอร์ครับ
ต้องค่ะ ลงท้ายด้วยชอมให้รู้ไว้เลย อันนี้มาจากซังจอม ชอมโพนะคะนะอ่ะเขียนรูปเต็มๆให้แล้วกัน ลงท้ายด้วยจอมให้นึกถึงซังนะคะ ซังจอม ชอมโพ คากี พวกนี้แปลว่าร้านค้าทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
เฟอร์นิเจอร์นะ ต่อมาค่ะ เขาไปแล้วเป็นไง เขาลองไปแล้วเป็นไงคะ
แคกอกกี้ ซันกอดโดอิโก พีซันกอดโด อิออสซึมิดาครับ
있었습니다 ลากเสียงด้วยนะ 있었습
อิซอตอิซอตซึมิดา
ตัดตรงไหนดี มองออกไหมตรงไหนตัดได้คะ
ตัด ตัดโกได้ป่ะครับ
เก่งมากตัดได้สิ
อีโก ครับ
เรา เราเรียน โกอาอซออือนิกาอะไรพวกนี้ตัวแรกๆเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัดได้แน่นอนนะคะ
ครับ
นะจีมานอะไรเงี้ยนะคะอ่าอืมยอน พวกนี้สันธานที่เราไปท่องมา เอาให้แม่นเลยนะ
ครับ
อะไร ในห้องสอบ
ครับ
ถามตัวเองได้อย่างเดียวนะ ตัดตรงไหนได้นะคะ
ครับ
ช่วยไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้อยู่แล้ว กิริยาโกตัดได้ สิ่งที่ตัดคำนามฮาโกระวัง เราไม่เอาคำนาม เราตัดเพื่อหากิริยา
ครับ
อยากรู้มีกิริยากี่ตัว สันธานเราเคยคัดมาส่งครูแล้ว ตอนนี้เราแม่นแล้ว เหลือแค่ความมั่นใจ วันนี้เราเก่งขนาดนี้แล้ว
ครับ
เอาความมั่นใจเพิ่มเข้าไป ในห้องสอบทำอีกนะคะอ่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งสองไหนต่อ ต่อว่าไง
มี มีราคา
มีอะไรคะ เดี๋ยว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 ราคา
มี
อะไร กอดกอด
มี สิ่งครับ
สิ่งที่ทำไม
สิ่งที่ถูกครับ
สิ่งที่ถูกอะไรถูก
ราคาครับ
ถูกต้องถ้าไปอ่านราคาก่อนนู่นคาเกียวเป็นประธานของซาดาอีกทีซึ่งเป็นส่วนขยายของกอด บอกแล้วเวลาตัดอย่าลืมภาษาเกาหลีอ่านจากหลังไปหน้าจะไม่มีทางพลาดเลยระวังอ่านจากข้างหน้ามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเจอส่วนขยายนะคะก็อ่านย้อนไปสิเนี่ยมีอะไรมีสิ่งมีสิ่งยังไงด้วยสิ่งที่ถูกอะไรถูกราคาถูกด้วยอ่ะมีสิ่งที่ราคาถูกด้วยแน่นอนสิ่งที่เขาพูดถึงเขาพูดถึงอะไรอยู่เขาจะซื้ออะไรเนี่ย
ครับ ครับ ซื้อเตียงครับ
ถูกต้องก็คือพูดถึงคาเกียวกี้ซันชิมเดตู้อีกกู้พูดถึงเตียงอยู่รู้เลยอีกพูดถึงชิมแดอยู่อ่ะ
ครับ ครับ
มีที่ราคาถูกด้วยและทำไมคะ
และ มี
มีอะไรคะ
มีสิ่งที่แพงก็ด้วยครับ
ที่แพงด้วยก็คือมีเตียงที่แพงด้วยแหละพูดถึงเตียงอยู่ต่อมานะคะ
ครับ จินัน บอเน่ นึน นอมูซันชิมเดยอซอ ปันลี คงจางอี
นา
นัน
นาดาเรารู้เลยเราใส่
นานาดา
คือนาดาไม่ต้องโคจังงี้จุดๆๆตอนทำข้อสอบตรงเลยโคจังงี้นาดาใส่กริยาเข้าไปเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วเขาให้กริยามาแล้วนาดาเขาต้องการทดสอบไวยากรณ์เรากริยาให้มาแล้วนะคะแล้วอ่านดีๆนะโคจังกับโคจังไม่เหมือนกันนะ โคจังคือความเสียหายนะถ้าโคงจังคือโรงงานเลยนะ
ครับ
คนละคำนะนะคะโคงจังคำนามนะความเสียหายการพังอ่ะเออความเสียการพังคนละคำนะ
ครับ
นะคะ อันนี้ มาดูซิตรงนี้มีตรงไหนตัดได้ไหมคะ
กิม ยอซอครับ
ต้องค่ะ อาซอแต่ถ้าใช้กับกริยาเนี่ยมันจะผันเป็นรูปอาซอถูกไหมจำได้เนาะบอกถ้าเป็น
ครับ
เขาจะใช้รูป อีอซอยอซอขึ้นอยู่กับคำนามมีหรือไม่มีตัวสะกด ความหมายเหมือนคำนาม อีลาซอ แปลว่า เพราะเป็นอะไรสักอย่างยังเหมือนเดิมนะ
ครับ
ยังออกเหตุผลเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าข้างหน้ากริยาเป็นอีดาเฉยๆ เพราะฉะนั้นตัดได้เหมือนเดิมเพราะเป็นกริยาคือเป็นเพราะเป็นอะไรคะ
ก็เป็น
ชิม สะกด
เตียงที่ถูกครับถูกมากครับ
เพราะเป็นเตียงที่ ถูกมากๆเลยตอนไหนคะ
ครับ
ไหนเป็นเตียงที่ถูกมาก
ตอน ครั้งก่อนครับ
ก่อนครั้งที่แล้วคือแปลว่าไอ้เตียงที่มันพังไปที่เราซื้อครั้งก่อนเนี่ยเป็นเตียงที่ถูกมากนี่เป็น
ครับ
ผลก็เลยเป็นไงคะโคจางี้นาดาแปลว่าอะไร
เสียครับ
เสียยังไงปันลี
เสียเร็วครับ
เร็วคราวนี้มาดูกันที่เราตอบมาเนี่ยแกมมาที่เราตอบเนี่ยนะคะคืออือเรียวโกฮาดาแปลว่าอะไรแกมมาเนี่ย
ตั้งใจแจกครับ
ตั้งใจจะเสียเร็วมันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ได้ แกมมาถูกประสงค์ตรงนี้ไม่ได้แต่ตอนนั้นอาจจะเพราะเรายังไม่รู้จักแกมมานี้ก็ได้เราก็เลยผิดตรงนี้ใส่ไม่ได้แน่นอนแกมมาวัตถุประสงค์เนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอนนะคะอีกอย่างหนึ่งถ้าเรารู้ว่าเขาพูดเรื่องอดีตปัจจุบันหรืออนาคตมันจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น
ครับ
ถามว่าเตียงครั้งที่แล้วที่มันซื้อมาแล้วราคาถูกมากแล้วมันเสียเร็วเนี่ยถามว่าเตียงเสียไปหรือยัง เตียงเสียไปยังคะ
เสียแล้วครับ
เสียแล้ว เพราะฉะนั้นต้องคิดเลยว่า รูปไหนที่เป็นรูปคุยเรื่องรูปอดีตอยู่ จริงๆแล้วมีแค่ข้อสามเท่านั้นที่เป็นการเล่าถึงรูปอดีต อือริซูอิตาเนี่ยรูปปัจจุบันเลย ถ้าเขาเล่าเรื่องเหตุการณ์ในอดีต เขาต้องผันอัดออดไปแล้วนะ 날 수 있었습니다ไปแล้ว เขาต้องเล่าผันรูปอดีตไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งอือซูอิตาเป็น
ครับ
grammar ในการเล่าเรื่องของความสามารถ เล่าในเรื่องสถานการณ์นะ
ครับ ครับ
ได้อะเขียนนี้แล้วกันเนาะมันเป็นมันแปลว่าได้แบบสองแบบอะนะคะนะแปลว่าได้แบบความสามารถกับสองคือในเรื่องของสถานการณ์ความเป็นไปได้
ครับ
แต่ว่านี่มันเป็นการรูปอดีตความหมายไอ้ผ่านรูปปัจจุบันความหมายมันก็ไม่ได้อยู่ดี
ครับ
เกเทดาหน้านี้ได้ไหมจำเกเทดาได้ไหมคะจำได้ไหม
นั่นเป็นว่าครับ
ถูกต้องเก่งมากเลยเกเทดาเป็น grammar บอกการเปลี่ยนแปลง ถ้ามันพัง ถ้าสมมุติว่ามันใช้กลายเป็นว่าพังได้นะ ถ้าผันอดีตอะแต่ไอ้นี่มันเป็นรูปปัจจุบันมันใช้ไม่ได้ grammar นี้ 는 것 같다เป็น grammar ตระกูลคาดเดา น่าจะพังไวแต่เป็นการคาดเดารูปอดีต อันนี้ใช้ได้นะคะ อันนี้เราอาจจะเพราะไม่รู้ grammar ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ตอบ จริงๆแล้ว grammar นี้เขามีโครงสร้างของเขาอยู่ ทั้งหมดมันจะลงท้ายด้วย 것 같다หมดเลย มันต่างกันตรงที่ถ้าอือนีอึนเนี่ย อันนี้รูปอดีต เป็นการคาดเดา
ครับ
ถ้านึน อันนี้เป็นการคาดเดารูปปัจจุบัน ถ้า
ครับ
ไออือดีอืออุ้ยมันจะเป็นการคาดเดารูปอนาคต หมายความว่าการคาดเดารูปอดีตปัจจุบันอนาคต
ครับ
เช่นสมมตินะประโยคเดียวกันเลยนะครูเปลี่ยนเป็น 비가 올 것 같다กับ 비가 오는
โอน
กับ
ครับ
가
พีกาโอล
것 같다
กัคคา
ทั้งหมดเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่วิธีการผัน 비가 오다 ฝนนะคะ
ครับ
ต่างกันแค่นี้เลยนะ
ครับ
อันนี้รูปอดีต อันนี้คือรูปปัจจุบัน อันนี้คือรูปอนาคต
ครับ
ทั้งหมดเป็น grammar ตระกูลคาดเดาเหมือนกันหมด 비가 올 것 같다เป็นการคาดเดารูปอดีตแปลว่าอะไร ก็คือเมื่อคืนฝนตกไหมไม่รู้นะ แต่ว่าตื่นมาตอนเช้าเห็นน้ำเจิ่งนองอยู่หน้าบ้าน อย่างเงี้ยครูเดาว่าฝนน่าจะตกไปแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ฝนน่าจะตกไปแล้วอะนะคะ
ครับ
ฝนน่าจะตก
ครับ
นี่คือเขาเรียกว่าการคาดเดารูปอดีต การคาดเดารูปปัจจุบันคืออะไร คือตอนนี้ฝนตกไหมไม่รู้กูอยู่ในบ้าน แต่กูได้ยินเสียงแปะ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 ได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงแปะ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 
ครับ
แต่ถามว่ากูเห็นฝนไหม กูไม่เห็นนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าการคาดเดารูปปัจจุบัน
ครับ
ก็คือฝนน่าจะกำลังตกอยู่ โอเคเนาะการคาดเดารูปอนาคตก็คือฝนมันยังไม่ตกนะครูกำลังเดินกลับบ้านอยู่
ครับ
เห็นท้องฟ้าแบบมืดเลยลมแรงวิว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 เดาว่า
ครับ
ฝนน่าจะใกล้ตกแล้วยังไม่ตกนะ ฝนน่าจะฝนน่าจะตกในอนาคตอะนึกออกเนาะนะคะยังไม่
ครับ ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าการคาดเดารูปอนาคต เพราะฉะนั้นอันนี้ของมันซื้อไปแล้วมันพังไปแล้วมันต้องเป็นการคาดเดารูปอดีต เขาเดาไปว่าครั้งที่แล้วเขาซื้อเตียงที่มันถูกเกินไปมากๆนะคะมันก็เลยพังเร็วพังไปแล้วมันพังแล้วต้องผ่านรูปอดีตเขาก็เลยใช้โคจังงี้นัน
ครับ
กัสมีดา อันนี้โอเคไหม
ครับ
ฉันจริงๆก็ตอบข้อสองสามนะคะข้อสามตอบข้อสอง
ครับ ครับ
ที่เราตอบมาเองเนี่ยตอนนี้เป็นแกมมาตระกูลวัตถุประสงค์มันต้องการบอกหมด
ครับ
นะคะคือสิ่งที่เราต้องการแล้วไม่
ครับ
พังไวนี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ยต้องตัด
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบข้อสามนะอ่ะอ่านให้จบถึงท้ายนะคะจะได้ไปดูหกสิบกัน
ครับ
그래서ทำไม
그래서 이번에는 조금 비싸 비싼 것으로 사려고 합니다ครับ ตั้งใจจะ
นั้นก็
ซื้อ
ทานเนี่ย
ดังนั้นครับ
ดังนั้นตั้งใจ
ดังนั้นตั้งใจจะซื้อ
ซื้อเป็นอะไรคะ
ของที่ ที่แพงครับ
อ่ะ ของที่แพงแพงยังไงชุกกึม
แพงนิดหน่อยครับ
แพงนิดหน่อยซื้อตอนไหนอีบอน
ครั้งนี้ครับ
ครั้งนี้ก็คือรอบนี้เนี่ยนะคะที่จะซื้อเนี่ย
ครับ
คราวนี้มาดูซิข้อหกสิบหกหาข้อมูลรายละเอียดดูว่าข้อสามที่เราตอบเนี่ยมันผิดเพราะอะไรข้อสามว่าไงคะ
ข้อสามชิมเดกา พี ซัดเนนเด ปันลีมังกาจัตซึมนิดา
ตัดตรงไหนได้บ้างคะ ตัดตรง
นินเดครับ
เด นึนเดแปลว่าอะไรจำได้ไหม
เตครับ
นึนเดจริงมีสองความหมายนะความหมายหลักๆที่เราต้องรู้สำหรับ TOPIK หนึ่งนะ เห็นนึนเดหนึ่งแปลว่าแต่เป็นการบอกการขัดแย้งหรือสองนะคะเป็นการให้ข้อมูลข้างหลังมักตามด้วยคำสั่งแนะนำชักชวนขอร้องถามความคิดเห็นแต่เนี้ยขัดแย้งชัดๆเลยเนี่ยแต่ ข้างหน้าที่หนึ่งเตียงเป็นไง
ครับ แพงครับ
แพงแต่ทำไมคะ
แพงแต่ เสียเร็วขึ้นครับ
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม นะคะ ใช่ไหมเขาบอกเหรอ แพงแต่เสียเร็วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เขาบอกครั้งที่แล้วน่าจะถูกเกินไปมันก็เลยเสียไวครั้งนี้เขาจะซื้อของที่แพงขึ้นนิดนึงอันนี้ไม่ใช่เร็วขึ้นนะมังกาจีดาคือกิริยาหนึ่งคำแปลว่าพังเสียอยู่แล้ว ไอ้ที่ครูบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงมันใช้กับกิริยาบอกสภาพไวยากรณ์ชื่อ
อ๋อครับ
อาร์ อ จีดา
อ๋อธิดาครับ
เย็บ ขึ้นตุ้งตุ้งแฮจีดาอ้วนขึ้นอันนี้กิริยาหนึ่งคำมังกาจีดาแปลว่าพังเสียด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วโอเคเนาะคนละอันกันนะนะคะคนละอันกัน
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ถูก เขาบอกครั้งที่แล้ว
ครับ
มากเกินไปมันเลยพังไว อันนี้แหละไม่ถูกไหนดูซิหนึ่งกับสี่ที่เราไม่ตอบเนี่ยผิดจริงไหม ดูข้อหนึ่งเขาว่าไงคะ
เท บาเอ
제
เงนึน
방에는 제 방에는
제 방에는 침 침대가 여러 개 있습니다 มีหลาย
มีหลายอะไร หลายเค หลายอัน
มีหลายอันครับ
หลายอันคะ สิ่งที่เขามีคืออะไร
เตียง
มีเตียง
เตียงครับ
หลายอันที่ไหน
ที่บ้านเอ้ยที่ห้องครับ ที่ห้องของฉันครับ
เขามีเตียงกี่อันคะ
มีอันเดียวครับ
อันเดียวฮาน่านะคะ จริงๆใช้ฮันแกก็ได้ ข้างบนเขียนฮาน่าความหมายเหมือนกันฮันแกฮาน่าแต่ก็ผิดอยู่ดียอโรแกไงก็ผิดนะคะอ่าผิดจริงๆ
ครับ
ดูข้อสี่สิ ข้อสี่ผิดไหม
อีบอน อีบอนจูเอ เชชินกูเอ อาดือรีโนนลีอุมนีดาครับ
ลอลลอ
โนนลอโนนลออุมนีดา มาเล่น
มาเพื่อเล่นนะคะ บอกวัตถุประสงค์
มาเพื่อเล่นครับ
มาใครมาเพื่อเล่นประธาน
ลูกชายของเพื่อนของฉันครับ
เพื่อนของฉันนะ ไม่ใช่ลูกชายฉันนะ ลูกชายของเพื่อน เพื่อนของฉันอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
มาเมื่อไหร่คะ
เมื่ออาทิตย์นี้ครับ
มาตอนอาทิตย์นี้เห็นไหมสังเกตข้างหลังไม่ได้ผันรูปอดีตแปลว่ายังไม่มานะนะคะ อาทิตย์นี้คืออาทิตย์จะจะจะถึงเนี้ยอาทิตย์เนี้ยที่ยังไม่มาเนี่ยเพราะถ้ามาแล้วต้องผันอดีตไปแล้ว
ครับ
แต่เพื่อนเขาลูกเพื่อนมายัง
มาแล้วครับ
มาจนกลับไปแล้วจนเตียงพังไปแล้วจนจะซื้อใหม่แล้วนะคะนะคะ อันนี้ก็ไม่ถูกไหมนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อสี่ไม่ถูกดูข้อสามเอ้ยข้อสองสิข้อสองข้อสามเราดูไปแล้วเนาะผิด
ครับ ครับ
ดูข้อสองที่ที่ครูบอกว่าถูกเนี่ยมันถูกจริงไหมไหนดูข้อสองว่าไงคะ
ทิมเดริน ปากูเรียวโก อาลาโพโกอิ
พากูเอาใหม่ค่ะ ไม่ปากู พากูพา
พากู พากูเรียวโก อาลาโพโกอิซึมนิดา เพื่อเปลี่ยนเตียง
เพื่อเปลี่ยนเตียงทำไมคะอุ้ย
กำลัง
ล่างรู้จักอาราโพดาไหมรู้จัก
ไม่รู้ครับ
อาราโพดา ถ้าแปลตรงตัวก็คือดูให้รู้ก็คือการหาข้อมูลนั่นแหละ เขากำลังหาข้อ
อืม
กำลังเช็คราคากันอยู่ เขากำลังไปดูซิมีเตียงแบบไหนบ้างนะคะ ข้อนี้ถูก แต่ต่อให้เราไม่มั่นใจครูเขากำลังดูเตียงอยู่จริงไหม แต่หนึ่งสามสี่ผิดแน่นอน ยังไงสองมันต้องถูก
ครับ
ถูกไหมหนึ่งผิดเขามีเตียงอันเดียว
ครับ
สามผิดเพราะเตียงมันน่าจะถูกมากเกินไปมันเลยพังเร็ว
ครับ
พูดถึงเตียงที่แล้วที่เราซื้อไปรอบแรกที่ลูกชายเพื่อนทำพังเนี่ย ส่วนข้อสี่ลูกชายเพื่อนมาแล้วกลับไปแล้วทำเตียงพังไปแล้วนะคะโอเคเนาะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหลือข้อสองก็คือนะเขายังไม่ได้ซื้อนะเตียงยังไม่ได้ซื้อ
ครับ
เขาดูดู
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อสองถูก อันนี้พอเข้าใจมากขึ้นไหมคะ
ครับ
พอเข้าใจขึ้นเนาะนะคะหลังจากปิดฮันกุลานปิดชูสอกไปรู้สึกว่ากลับมารอบนี้แปลได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ
หลังจากไปนะแปลว่าทบทวนมาเยอะแน่นอนเลยนะคะ